สวัสดีครับผมพบกับเอเดนหรือนโมนะครับ ในช่องรักตระหนักรู้ วันนี้ผมก็ได้เล่าให้ฟังเมื่อคืนว่า เอ่อ เรา มีความต้องการอันหนึ่งที่อยากจะช่วยคน แล้วก็รวมถึงช่วยตัวเราด้วยนะ ว่าช่วงนี้มันเป็น เอ่อ เวลาที่ หลายๆคนน่ะอาจจะไม่ค่อยมีรายได้กัน พอเพียงนะครับ หรือว่าอาจจะตกงานอะไรต่างๆ ก็มันเป็น ช่วงเวลาที่ฝืดๆ ต่างคนก็ต่างเป็นอย่างนั้น ก็ต่างก็รู้ว่ามันฝืดกันนะครับ แต่ทีนี้รายได้เสริมก็เป็นสิ่งที่เราต้อง ให้มีนะครับ เพื่อให้มันหล่อเลี้ยงร่างกายไปได้ก่อน อันนี้ผมมองในส่วนของการ ส่งเสริมรายได้เสริมสำหรับคนที่อาจจะมองว่าตัวเอง ขาดโอกาสหรืออะไรก็ตามที่มองด้านลบนะ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนทัศนคติได้ไหมจากคลิปที่แล้วที่บอกว่าเปลี่ยนทัศนคติได้ไหม ถ้าเปลี่ยนได้เนี่ยชีวิตก็ประสบความสำเร็จได้ ทีเนี้ยเมื่อวานเนี่ยกับ สิ่งที่ผมเจอนะ ที่รู้สึกนะ ที่ผมได้คุยวันนี้กับพี่คนหนึ่ง ทัศนคติอันหนึ่งที่เราได้คุยกันว่า สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่คนจะประสบความสำเร็จหมายความว่าตั้งใจอยากจะได้ รายได้ประมาณเท่าไหร่ แสนขึ้นไปหรือว่าล้านหรือว่าอะไรเขาอยากจะทำให้สำเร็จเนี่ยนะ อันนั้นเป็นเรื่องของความสำเร็จที่ว่า สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้นะครับ ที่ว่าสตีฟ จ็อบส์หรือใครที่เขาประสบความสำเร็จก็อยู่ใน สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ แล้วผมก็มาคุยว่ามันเป็นไปได้ไหมที่ถ้าคนที่ อยู่นอก คือคือมี mindset มีการเซตค่าของจิตใจ ในด้านที่เป็นด้านลบว่าฉันแก่แล้วหรืออะไรต่างๆที่มันจะเป็น ข้ออ้างที่จะไม่ทำที่จะไม่เปลี่ยนแปลงที่จะไม่เรียนรู้พัฒนาตัวเองให้อยู่ให้ให้ดีขึ้นนะประสบความสำเร็จเนี่ยนะ เอ่อมันเป็นไปได้ไหมที่ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะจะมีการ move นะครับทีนี้ความสำเร็จที่แท้ผมจะพูดถึงเรื่องนี้วันนี้ ที่ เอ่อ เราอาจจะลืมกันแล้วก็ความสำเร็จแล้วก็อีกอันหนึ่งผมจะเริ่มคือว่าความสำเร็จที่แท้เนี่ยมันอาจจะความหมายแตกต่างกันหลายๆคนแต่ว่าเราเราเริ่มอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งทำให้เราเกิดรายได้ขึ้นมาก็พอแล้วเราอาจจะไม่อยากจะ ไปโฟกัสว่าทุ่มเทให้มีรายได้เสริมมากมายอะไรเราอาจจะทำเพียงแค่ว่าให้เราอยู่รอดได้ดีขึ้นกว่าเดิมก็พอแล้วอันนี้เป็นสิ่งที่ผม เอ่อนำเสนอว่าเราลองมาเรียนรู้กันนะครับ แล้วลองมาเปลี่ยนจิตใจให้มีทัศนคติที่ที่บวกกับการที่จะให้รายได้เข้ามามากขึ้น แล้วก็สบายมากขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นเองครับ สิ่งที่ผม จะอยากจะลองนำเสนอ อันนี้เรื่องของร่างกายนะที่เราจะต้องดูแลร่างกาย แล้วก็ความเป็นอยู่ของกาย แต่ด้านของจิตวิญญาณเนี่ยผมก็มีเรื่องที่จะคุยต่ออีกอีกไม่น้อยทีเดียวด้านสุขภาพกาย ที่มีผลจาก คือจิตวิญญาณที่มันโตขึ้นที่มันมีทัศนคติที่ดี แล้วก็มีทั้งจิตใจและจิตวิญญาณ ผมก็จะคุยต่อในลำดับต่อไป แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมสัญญาว่าเออเรายังไม่ได้เปิดกล่อง เพราะว่าเราพอดีเรา รายได้เสริมที่เราพูดถึงก็คือทำ ขายของออนไลน์นะ ผมมองว่าเป็นการขายของออนไลน์ที่เราจะนำสินค้ามาขายให้กับคน ที่ซื้อของอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว เขาก็จะซื้ออะไรที่มาทาหน้า เขาอาจจะซื้อแมสซื้ออะไรต่างๆที่จะต้องใช้อยู่แล้ว แต่ทีนี้เรามาเปลี่ยนให้เราเป็นคนขาย แล้วก็เราไม่ได้ลงทุนสูงอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นรายได้ที่เราอยู่บ้านใช้ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียว อันนั้นที่ผมนำเสนอมา แล้วก็เราก็ได้ลงทุนอะไรขึ้นมา แล้วเราก็อาจจะมีอะไรที่จะมาแชร์ต่อไปว่ามันเป็นไปได้ไหมที่ช่วงระหว่างของผมที่ผมจะรักษาร่างกายผมให้มันเป็นปกติขึ้นมา ซึ่งปกติทั้งวันเนี่ยมันไม่เป็นแบบนี้นะกว่าผมจะดีขึ้นมาอย่างตอนกลางคืนเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็มีการเริ่มต้นที่จริงอะซื้อสินค้าตัวหนึ่งมา แต่ว่าเราก็ไม่ได้เปิดกล่องแชร์นะ เราเปิดกล่องแชร์ในคลิป แต่ว่าผมไม่ได้อาจจะนำขึ้นได้ แล้วผมจะมาเล่าให้ฟังว่านำขึ้นได้ทีหลังนะ หลังจากที่เมื่อคืนเราเราคุยกันเรื่องว่า เคลียร์เรื่องทัศนคติให้สำเร็จ แล้วก็ผมจะค่อยค่อยแชร์ประสบการณ์ว่าอะไรที่ทัศนคติที่มันอาจจะหนักสำหรับคนทั่วไป ถ้าเราเปลี่ยนได้นะ เราก็มีความสุขกับชีวิตมากขึ้น อันนี้ก็คือความสำเร็จแล้วผมมองว่ามันผมเข้าใจมากขึ้นนะในเรื่องความสำเร็จที่ว่า ทัศนคติถ้าเราภูมิใจในสิ่งที่เราทำไม่ว่าเราจะขายส้มตำแล้วเราภูมิใจมากของเราอร่อยเราของอร่อยขายดีมากสนุกมากขายให้นักศึกษานักศึกษาชอบมาก ได้บุญอะไรอย่างเงี้ยแล้วแถมให้เขาให้เขาได้กินอิ่มเหมือนพี่คนหนึ่งพี่หมวยนะเขาเขาภูมิใจอันนี้ก็คือความสุขของชีวิตละไม่ต้องเขาไม่ต้องไปอยู่ใน สองเปอร์เซ็นต์ นั้นนะครับที่ว่าเป็นคนประสบความสำเร็จแต่อันนี้คือเราในทำในสิ่งที่เราภูมิใจถ้างานนี้ผมเห็นครูเอเขาภูมิใจที่เขาได้ช่วยคนให้มีรายได้ขึ้นมาให้มีเศรษฐกิจแพร่สะพัดแล้วก็อะไรที่ดีขึ้นในในประเทศนี้แล้วเขาก็เป็นแบบอย่างที่ดีในการทุ่มเทแล้วเขาก็ไปช่วยคน โดยการสัญจรนี่เขาจะมาวันพรุ่งนี้ในที่จังหวัดเชียงใหม่เราก็จะไปร่วมดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมีเสื้อ Youpik ครับที่เราจะมีแล้วเราก็เอาเอาอกตกลงว่าเราลงทุนให้มีเสื้อ Youpik แล้วก็ ทำสิ่งนี้เป็นงานเสริมเหมือนกับที่ผมทำงานเสริม เมื่อก่อนคือการนวด แล้วก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ทั้งหมดในการรักษาตัวเองในด้านจิตวิญญาณก่อนให้มันแข็งเพื่อที่จะไม่มีพลังอื่นพลังงานอื่นมาแทรกทำให้มีอาการอาเจียนทำให้มีอาการ ปวดท้องปวดหัวอะไรมากมายซึ่งมันทรมานมากเพราะฉะนั้นเนี่ย ใช้วิธีสมาธิเนี่ยมันใช้ยาวนานทั้งวันแล้วก็ขับพิษออกทั้งวัน ทั้งคืนนะครับทีนี้ วันนี้เรามาเปลี่ยนทำงานเสริมเหมือนกันมันก็จะประทังชีวิตผมได้มันทำให้เราอยู่รอดอยู่ได้มันเป็นพื้นฐานอันนี้ก็ได้เริ่มต้นได้มีความหวังที่จะทำอะไรอย่างอื่นได้แล้ว อันเนี้ยก็คือเรื่องเรื่องสำคัญที่ว่าน่าจะได้เริ่มต้นกันก่อนเราก็เลยมีอะไรคุณพรวดีเขาอยากทำเราก็จะมีการเปิดกล่องให้ดูนะครับเพื่อเชิญเข้าเข้ามา <laughs> ขยับเก้าอี้เข้ามานั่งคอยอยู่นั่งขยับมาใกล้ๆ จะ อ่า สวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
อืมเดี๋ยวเราลองเปิดดูอันนี้เป็นกล่องที่เมื่อคืนผมก็โชว์แล้วนะว่า
ของ Youpik นะคะ
ของ Youpik มันจะบวมๆแค่นี้เราก็พูดตามความจริงเพราะฉะนั้นเวลาผมพูดอะไรเนี่ย ผมพยายามอิงความจริงแล้วก็พยายามให้เป็นบวกที่มันอยู่บนความจริงนะครับไม่ใช่บวก เพ้อฝันจินตนาการเอานะ แต่ว่าเราอยู่บนความถูกต้องความจริง เราไม่ชอบความความหลอกลวงนะครับ อ่ะเราก็พยายามที่จะทำอะไรที่มันถูกต้องที่มันจริงแล้วก็นำเสนอนะครับข้อคิดอะไรต่างๆที่มันจริง
อันนี้ส
คนเราก็มีอะไรมีกายมีจิตใจมีจิตวิญญาณใช่ไหมครับโอ้ยตกช่างมันตก
อืม อ้าวได้
อ๋อมันมีอันนี้ใส่มา เราสองคนนี่เป็นยังไง
เสื้อ Youpik นะคะ
อ๋อแล้วทีเนี้ยมันมันจะกลับหน่อยนะคลิปนี้มันจะกลับครับพอดี วิดีโอโปรแกรมนี้มันกลับ
ไอ
มีสอง้ตัวอย่าไปเหยียบคัตเตอร์นะ โอเค
อันนี้ตัวใหญ่อันนี้ตัวเล็ก
ไหนเราใหญ่
อันนี้ตัวใหญ่
ของเขาเขาบอกว่าเขาตัวเล็กครับ
ตัวเล็ก
เราลองไปใส่ดูเลย
เดี๋ยวลองใส่ดูนะคะ
ความจริงเราได้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ครับ
อันนี้เรา
แต่ว่าเราไม่มีโอกาสหรอก
จะ จะต้อง
เออ หยิบคัตเตอร์มามาตัดนะหรือว่ากรรไกรกรรไกรมีไหม อืมเอาคัตเตอร์ตกลงไป
จะต้องมี
ย้ายมันไปโดนเสื้อขึ้นมานะเนี่ย โอ้ มันรู้วิธีเขาเก่งกว่าผมครับ มัน <laughs> รู้วิธีทำแบบนั้นไม่ต้องใช้คัตเตอร์
สุดยอด เนี่ยได้แล้วค่ะนี่เสื้อ Youpik ค่ะ
อ้าวไหน
ตัวไหนตัวเล็กตัวใหญ่
เบอร์อะไร
นี่เบอร์อะไร
ไม่รู้ครับ M เนี่ยเห็นไหมโยนมาผิดอัน
อืม นี่อันอันนี้
อันนั้น S โอ้โห
S
ใหญ่มากเลยอ่ะตายตายตาย
S พอดี ไม่ใหญ่หรอกก็ใส่ใส่เข้าข้างใน
ใหญ่มาก เอานี่ถ้าไม่ใหญ่เอานี่ไปใส่ เราลองใส่อันนี้
ด้วย โอ้
<laughs> เราลองใส่ให้ดูครับ
นี่ คนที่สั่งไอ้เบอร์ M เดี๋ยวจะเอาเบอร์
เราจะเอาเบอร์ S เขาขัดขวางครับ เออ
อืม
เราจะเอาเบอร์ S เขาจะให้เรา M นั่น
ได้ เราใส่ก็ได้ไม่เป็นไรอะไรก็ได้
เออ เราจะเอา S เขาขัดขวาง
นี่ ได้แล้วค่ะสองตัว
แล้วบอกหาว่าผมตัวใหญ่
โอ้ย
เห็นไหม เห็นไหม
โอ้ยสุดยอด
ฮะ
อืม
เห็นไหม
เอาอันนี้ก็ใส่ได้
อะไร <laughs>
ลองใส่ลอง
ตัวเองจะ ตัวเองจะตัวใหญ่ขึ้นมามากไหมล่ะ ขัดขวางหาว่าตัวใหญ่ต้องใส่เอ็ม
ใส่ได้เราก็เออเราก็ตัวใหญ่ได้ใส่ได้
เออได้ไหม
ใส่ได้หมดแหละ
เออ
คือ
โอ้โห
สุดยอดเลย
โอ้โหใหญ่เกินไปไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรใส่ได้
อ่ะ
นี่แหละชอบใหญ่ๆก็ได้ <laughs> เออ สุดยอดเลย
โอเค
นี่ข้างหลังมีอย่างนี้นะคะ
คนเราอยากใส่ว่าเนี่ย
ข้างหลังมีแบบนี้
Why do you pick เขาเขียน Why do you pick
นี่แหละทำธุรกิจ
ผ้า
Youpik ต้องโหลด
ผ้า ผ้านิ่มครับ
อ่า
โอเค ทีเนี้ยมันเป็น
อ่า
เดี๋ยวเราก็มาคุยกันต่อใครอยากเล่า ใครอยากเอ่อ
<laughs>
สนใจ
นี่ก็ใส่
อยากรู้เกี่ยวกับ Youpik ฮะใส่
อืม
เดี๋ยวต่อไปต้อง ต้องลองเปลี่ยน เอาไปลองไปเปลี่ยนดูดิ เอาเอา
เปลี่ยนทำไมไม่ต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยน
<laughs>
อ้าว ทำไมไม่ใส่ล่ะ
ไม่ เอา
ไปใส่ก่อน ไม่ใช่ใส่หน้าจอ
ใส่ตรงนี้แหละใส่
ออกไปใส่นอกจอก่อน เร็วๆ
ใส่ในใส่ในจอนี่แหละ <laughs> แล้วไปใส่เฉยเลยใส่ในจอก็ไม่ใส่
ก็ออกไปใส่เวลาใส่
ตรงนี้แหละ
เห็นไหม มันตัวใหญ่ เห็นไหม มันไม่พอดีตัว
พอดีไม่ต้องรัดมากไม่ชอบรัด
อืม อืม
อันนี้มันก็รัดขึ้นมาหน่อย
โอเคครับ ใช้ได้อยู่ครับ ใช้ได้อยู่
ใช้ได้ มันจะเป็นตัวใหญ่อะไรนักหนา
<laughs> ครับ มันก็ทำให้ดูใหญ่
นี่แหละ
แต่อันเนี้ยมัน
ทำธุรกิจ
ตัว
อันนี้คือ
S ตัว S จะพอดีตัวครับ
เออประกาศให้ให้โลกรู้ว่าคือเราคือ Youpik <laughs>
ไม่ได้ อันนี้ใส่ตัวไหนมันก็ดูตัวใหญ่อะ
ตัวเล็ก
ฮะ
มันใส่เสื้อสองตัว
<laughs> โอเค
นี่แหละทำธุรกิจคือ ต้องโหลดแอป Youpik ก่อนแล้วก็มีรหัส คำเชิญส่วนตัว
ของเราของเรามีของเราก็เป็นหนึ่งสี่ของผมหนึ่งสี่
ของเราเอง
หก อะไรนะ
แล้ว
เก้าเจ็ดสาม
หนึ่ง
อันนี้หนึ่งแปดแปด หกเจ็ด
หกเจ็ดเออห้าตัว
อ๋อ
อันนั้นหกตัวนี่ห้าตัว
ครับ ก็เป็นเรื่องที่เราเริ่มต้นแล้วก็เขามีการที่ผมเห็นครูเอเขาโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งมันกลับ
รหัส
ครับ ผมก็เลยต้องมาเปลี่ยน ให้ดูว่ามันเป็นแบบนี้ มันเป็น Youpik แบบนี้ครับ จริงๆแล้วเป็นแบบนี้ แต่ว่าก็ตัดให้ดูช่วงหนึ่งได้เท่านั้น นอกนั้นก็คือเวลาคุยเราก็ใช้โปรแกรม ครับ ก็เลยต้องกลับไปสู่คลิปเก่าที่เราทำไว้แล้ว ซึ่งเราใช้โปรแกรมนั้น ตอนแรกเราจะใช้โปรแกรมนี้ครับ แต่ปรากฏว่ามันไม่ได้ยินเสียงเกิดอะไรที่ผมลืมเปิด ลำโพงของเครื่อง โปรแกรมนี้เสียงหาย ครับ ก็เลยต้องได้เห็น Youpik ที่มัน เป็นจริงได้นิดหน่อยครับ นอกนั้นก็คือโปรแกรมมันกลับให้ เขามีการที่ อะไรสัญจรไป ที่ต่างๆ เพื่อที่จะไป ตอกย้ำให้กำลังใจมีเวิร์กช็อปสอนให้ แล้วก็ คือคือบูธที่จะช่วยคนในทีมเขาเป็นคนที่มีพลังสูงมากเลยนะครับ แต่เราก็ เราอยากจะหายจากสิ่งที่ผมเจอ ที่ที่เล่ามาตลอดนะ แต่ว่าผมก็อาการดีขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ผมอยากหายสนิทครับ เพราะว่าเวลาที่มันเกิดอาการขึ้นมาเนี่ย ผมก็ไม่ได้เอาเอามาให้ดูเหมือนเมื่อก่อนที่น่าเกลียดน่ากลัวมากเนี่ย ก็ไม่ได้ให้เห็น แต่เบาลงกว่าแต่ก่อนครับ ผมอยากให้ตรงนั้นหายมากกว่า ที่จะทำมาหากิน อันนี้คือสิ่งที่อยากจะทำที่สุดคือว่า อยากเป็นคนที่สบายดีเป็นปกตินะครับ อันนั้นคืออันดับหนึ่งที่ผมอยากทำ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรามีรายได้ที่จะมาประทังชีวิต แล้วก็ในเวลาที่เราเรียนรู้ในการฝึกสมาธิที่บำบัดโรคของเรา ฝึกสมาธิทั้ง เรื่องของการที่จะหายใจผมพอรู้ความลับเรื่องลมหายใจครับ ให้เขาเองเขา เรียนรู้ตามแล้วเขาก็รู้อาการเขาเข้าใจอะไรมากมายเกี่ยวกับพลังงานวิญญาณอะไรเหล่านี้ เขาเข้าใจเยอะครับ เพราะว่าเขาเจอ แล้ว แต่ว่าผมอยากให้เข้าใจที่สุดถึงแก่นจิตวิญญาณในดวงใจของแต่ละคนว่า ตามที่พระพุทธเจ้าได้สอนนะ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องของ อวิชชาแล้วก็ อวิชชาคือสิ่งที่ทำให้คนก่อกรรมใช่ไหมครับ ก่อกรรมทั้งในเรื่องของการที่เวลาเรามีอารมณ์โลภโกรธหลง เป็นความอวิชชาที่เวลาเรารุนแรงที่เราที่เรานำชีวิตเราให้ ให้ก่อ สิ่งที่เราทำเนี่ยด้วยอารมณ์ของเรานะ มันก็คือการก่อกรรมทั้งนั้น แต่ส่วนอะไรที่เราอารมณ์บรรเจิดเพลิดเพลินรู้สึกอารมณ์ดีมากเนี่ยนะครับ เราก็จะแชร์อะไรสิ่งที่ดีๆได้ ผมก็รอเวลานั้นอยู่เสมอ และผมก็รอรอคอยว่าผมอยากจะมาแชร์มาพูดละอ่าทำคลิปได้อยู่ตลอด แต่ว่าบางทีทำไม่ได้นะ แต่ส่วนในเนี้ยผมก็จะทำให้มันเกิดมีรายได้ขึ้นมา แล้วจะทำให้เราเลี้ยงตัวแล้วก็ พอเลี้ยงตัวเราได้เราก็จะ ทำไง มีชีวิตได้อย่างฝันอย่างคนอื่นได้ต่อไป
อืมได้
ที่จริงที่จริงคือเราต้องหายสุขภาพเราต้องดีขึ้นเป็นคนปกติไม่ใช่มีแบบที่ผมเป็นนะผมไม่อยากเล่าว่ามันมีเยอะแต่ว่าเรา
อืม
เรารู้สึกว่าแฮปปี้ขึ้นว่า จากที่เราไปนวดมัน นักท่องเที่ยวน้อยลง จนแย่งกันมากเนี่ยเราก็หันเห แล้วเราก็อยากจะให้หมอนวดคนหลายๆคนที่เขา เขาปรับเปลี่ยนได้ว่าเขาพัฒนาทำอย่างอื่นเสริมขึ้นมาเพื่อให้มีรายได้เข้าเราผมก็อยากทำอย่างนั้นครับ แล้วก็แต่หลายคนอาจจะไม่เปิดใจอย่างที่ผมพูดคลิปที่แล้ว ในการที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดว่าฉันเรียนรู้ได้ฉัน ไม่ใช่อายุมากเกินไปไม่ใช่อะไรอะไรข้ออ้างอะไรต่างๆนะที่จะทำให้เราไม่สามารถที่จะทำได้นะครับทีนี้เราเริ่มต้นแล้วนะเราลงทุนครับเพราะว่าจริงๆเราก็ เราก็ต้องใช้เงินอย่างชาญฉลาดเพื่อที่จะทำให้มันงอกออกมาทีนี้เราก็ลงทุนแล้วเพราะฉะนั้นก็หมายถึงว่าที่จริงเราไม่ต้องการเสื้อเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าเรา ทำเพื่อว่าเราจะบอกว่าสิ่งนี้มาช่วยเราแล้วเราอยากให้มันช่วยคุณครับ อยากให้มันช่วยหลายๆคนได้ถ้ามันมาช่วยให้เรามีรายได้เสริมขึ้นมาได้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนที่จะเป็นสิ่งนี้ก็คือหัวใจของเราที่เราอยากจะ สร้างคุณค่าที่ดีงามให้กับตัวเองนะหาตัวตนของตัวเราเองให้เจอแล้วก็ รู้สึกคุณค่าแล้วก็มีความสุขกับมันอย่างที่ผมยกตัวอย่างอย่าง พี่หมวยเขาเขามีความสุขที่มันมีคุณค่ามากในการที่เขาเป็นแม่ค้าขายส้มตำให้นักศึกษาแล้วก็ เขาชอบนักศึกษาชอบชอบชอบมันอร่อยมันอร่อยทุกคนชอบแล้วเขามีความสุขมากมันเป็นคุณค่าที่เขาเหนื่อยเขาก็สนุกมากจริงๆแล้วเราเป็นมนุษย์เราควรจะสนุกในในสิ่งที่เราทำไม่ใช่ว่าเราจำเป็นจะต้องทำถ้าหากว่าเป็นคำสอนของโค้ชของผู้รู้ทั้งหลายอะนะเขาเขาก็บอกว่ามันเป็นเกมทำให้สนุกเราไม่ได้จำเป็นต้องทำเราก็โอเคอะชีวิตของเราโอเคไม่ได้จำเป็นต้องทำอะนะแต่ว่าหมายความว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะผ่าน ข้อทดสอบที่เราจะผ่านอยู่แล้วครับ เราก็จะต้องผ่านให้ได้เสร็จแล้วอย่างผมคิดว่านะสำหรับคุณพรวดีในการที่เขามือของเขาเนี่ยเนี่ยเขาต้องทำอะไร ตอนนี้ <laughs> ออกมา คือเขาต้องทำยาทุกเช้าคือเขาทำขมิ้นชันกินเอง นะครับอันนี้คือเวลาวางท้องเมื่อไหร่ถ้าเขาหายใจ อย่างที่ผมแนะนำวิธีการหายใจ ได้มาจากพระนะครับแล้วก็ได้ส่วนหนึ่งได้จากหมอแกนเขาสอนหายใจยาวๆไม่ใช่ยาวๆให้สุด แต่ว่า ผมก็เอามาผสมผสานกับโยคะ กับหายใจ แบบที่พระอาจารย์ชาตรีสอนครับ มันจะพองขึ้นมานะ นะครับ ผมหายใจมันพองขึ้นมาเขารู้เขาต้องส่งพลังให้นะถ้าเขาหายใจตามเขาก็จะรู้สึกนิ่งสงบสบายขึ้นและพลังก็จะเกิดมากขึ้นแล้วเขาก็จะแผ่ให้เราได้ เวลาหายใจออกผมก็ท้องมันก็ยุบลง อันนี้ไม่ใช่ผมทำนะมันลม มันลม แล้วมันก็จะทำเยอะกว่านี้อีกนะครับถ้าเราอยู่แบบไม่อยู่หน้าจอนะ <coughs> ปั๊บผมตั้งใจหายใจที่ให้สุดมากกว่านี้ <coughs> แล้วก็อาจจะอาเจียนหรืออะไรเลยผมก็ปล่อยให้อาเจียนแต่ว่าบางคนก็บอกว่าเราอย่าปล่อยให้สิ่งอื่นมาควบคุมร่างกายเรา เราอย่าปล่อยให้มัน วิดวายอะไรต่างๆหวีดร้องเราอย่าปล่อย อืมเขาบอกว่าเราเป็นผู้ให้อำนาจ กับสิ่งเหล่านั้นมาทำ กับร่างกายเรา เราเราตั้ง mindset ใหม่ได้ไหมอะไรเงี้ย ผมมาปล่อยเพราะว่า ถ้ามันค้างค้างในตัวเรา มัน ไม่รู้สึกดีแน่นอน ถ้าลมมาอัดแน่นในตัวคุณลูกป่อง แล้วก็หนักแล้วก็เขา ป่วนทั้งหัวป่วนทั้งกายป่วนทั้งแรงแล้วก็นอนก็ รบกวนขับถ่ายทุกสิ่งทุกอย่างรบกวนเราหมดเนี่ยนะ เราก็คงจะ ไม่อยากเป็นอย่างนั้นนะเนาะนะครับอันนั้นก็คือสิ่งที่ผมมีทั้งหลายอย่างหลายอย่างสุขภาพที่เราจะพัฒนาขึ้นนะครับแล้วก็การเงินที่เราจะพยายามให้มีรายได้เสริมแล้วก็เรื่องของจิตใจที่เราจะรักในสิ่งที่เราทำเราจะภูมิใจในสิ่งที่เราทำนะครับแล้วก็มันก็คือสำเร็จแล้วเราภูมิใจ ว่าเราเป็นประโยชน์กับตัวเราได้มากขึ้นทุกวันแล้วก็จิตวิญญาณเนี่ยเรายกระดับจิตวิญญาณของเราขึ้นมาเพราะว่าเราจะไม่ทำอะไรในสิ่งที่มัน มีปัญหาแต่ว่าสร้างคุณค่าให้มากขึ้นในวิถีทางอะไรก็ตามที่ดีขึ้นดีขึ้นมีสติปัญญาใดๆที่มันจะยิ่งขึ้นกว่าเดิมเราก็จะยิ่งทำส่วนเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะสนับสนุนผมแต่ว่าผมอยากให้เขาถึงแก่นมากกว่านี้แก่นในจิตวิญญาณ แก่นคือตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ยคือเขาคิดว่าเขาเกิดมาสนับสนุนผมมันก็สุดยอดมากจักรวาลผมขอบคุณจักรวาลหรือว่า หรือว่าธรรมชาติใดๆที่ส่งมาเพื่อจะมาดูแลเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมดูแลใน สิ่งแวดล้อมในห้องในอะไรหรือว่าในการเป็นอยู่ ไม่ได้กินเยอะกินไม่ได้กินกินแต่มาม่าตอนเย็นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ผมไม่ได้ทำผมทำแต่พยายามให้ร่างกายสบายขึ้นเท่านั้นเองทุกวันทั้งวันทั้งคืนอะไรอย่างนั้นแต่ก็มีคนมาดูแลทั้งบ้านทั้งอาหารการกินอะไรต่างๆเหล่านี้แต่ว่าแก่นของมันก็คือคุณค่าที่เราจะ ที่สุดที่ผมที่ผมมองนะ ว่าคุณค่าของชีวิตที่แท้ มันต้องสำคัญกว่าสิ่งเหล่านี้บางทีเราก็ต้องทิ้งปล่อยให้บ้านเละได้แต่ว่าคุณค่าของความสุขในหัวใจของเราเรายังคอนเน็กกับ ตัวตนที่แท้จริงของเราเราเป็นตัวเราที่แท้และ เป็นจิตวิญญาณเป็นตัวเราที่เติบโตงดงามที่สุดนั่นแหละ ไม่ใช่สิ่งเหล่านี้นอกกายนะครับอันนี้ผมฝากนะครับแล้วก็ผมอยากให้เขาเข้าถึงด้วยเช่นกันครับผมคลิปนี้คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ว่าเราแชร์ทั้งในเรื่องหลายๆด้านนะครับให้ให้สั้นให้ย่อที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ครับแล้วก็ถ้ายังไงช่วยอย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่จากผมนะครับเอเดนหรือนโมนะครับในช่องรักตระหนักรู้ ลาไปก่อนจะมีอะไรพูดหรือเปล่าเงียบเฉยๆ
อ๋อไม่มีค่ะ <laughs> เพราะว่า
<laughs> เงียบมาจะใส่เสื้อให้ดูเฉยๆ
มา พรีเซนเตอร์เสื้อเฉยๆ
<laughs> โอเคครับเออโอเค
<laughs> ก็ดีใจมากที่ได้เสื้อ Youpik สั่งเสื้อ Youpik แล้วก็ โหลดแอปแล้วก็สมัคร แล้วก็
เขาชอบครูเอเขาชอบที่
<laughs>
เขาถ่ายทอดด้วยหัวใจแล้วก็เป็นคนที่ เอ่อทำทำจริงๆเพื่อชีวิตตัวเองเปลี่ยนแล้วก็เพื่อชีวิตคนอื่น
คือ อยากมีรายได้เสริมก็
เปลี่ยนจริงๆ ครับอันนี้แต่เราก็เสริมเสริมจากรายได้หลักที่มันไม่มีใช่ไหมแต่เสริมมาก่อนเสริมจากภารกิจหลักที่เราต้องต้องทำให้ตัวเองหายจากตรงนี้ภารกิจหลักอันนั้นคือ
เสริม เรา
งานเสริมครับอันนี้งานหลักคือผมว่าอย่างนี้แต่รายได้มันก็คงจะ มันก็เป็นพาร์ทไทม์ทั้งนั้นที่ผมทำที่ที่ผ่านมาไม่ว่าจะนวดหรือว่าอันนี้ก็เป็นพาร์ทไทม์มันเป็น full-time ไม่ได้เพราะว่าเราต้องเอาร่างกายให้เรา สุขภาพดี จนผมเคลียร์หายร้อยเปอร์เซ็นต์นู่นผมถึงจะพอใจเรื่องเพราะว่าไม่ปกตินี่เราไม่ชอบแน่ๆเนาะแต่เราก็ ภูมิใจดีใจที่ว่าทำจักรวาลให้กับเราอยู่เราก็ให้กับตัวเองอยู่นะครับในสิ่งที่เราจะก้าวไปข้างหน้าที่เราจะมีอะไรเสริมให้เรา มีทั้งกาย จิตจิตวิญญาณที่พัฒนาทั้งความรู้ใน เรื่องต่างๆที่เราปรารถนาจะรู้นะครับผมครับคลิปนี้ก็เลยลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม